โครงการสานพลังเครือข่ายอาชีวะลดปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษาและชุมชนนำร่อง ห้า จังหวัด พื้นที่จังหวัดสุโขทัย
ดังนั้นการสนับสนุนที่จะทำให้เกิดลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดสิ่งที่เขารัก
สิ่งที่ตัวทางวิทยาลัยเองเนี่ยเขาให้การตอบรับและให้ความสนใจเพราะว่าทางโครงการเราได้ไปเติมเต็มในส่วนของภารกิจบทบาทหรือรวมไปถึงนโยบายหลักของตัววิทยาลัยเองนะครับเรื่องของการสร้างพื้นที่โอกาสของกิจกรรมให้กับเด็กโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมเด็กอาชีวะอาสานะครับที่ได้ มาตั้งจุดบริการนะครับให้ความสะดวกหรือว่าช่วยเหลือประชาชนนะครับในช่วงเทศกาล
ครับวันนี้นะครับนักศึกษานะครับแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ มาทำกิจกรรมนะครับอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ซึ่งนะครับวิทยาลัยนะครับการอาชีพศรีสำโรงเนี่ยนะครับได้มาออกบูธออกหน่วยนะครับในการที่จะมาบริการประชาชนนะครับ เรื่องซ่อมนะครับหรือบริการต่างๆนะครับ เครื่องดื่มแนะนำสถานที่หรือท่องแหล่งท่องเที่ยว และก็บริการต่างๆ ที่ประชาชนที่ร้องขอมาครับ
กิจกรรมการสร้างสรรค์สังคมเนี่ยเช่นบางครั้งเอาเสียงเพลงเข้าไปก่อนเอาดนตรีเข้าไปช่วย เอาเรื่องงานทางด้านช่างวางแผนว่าไปช่วยเหลือเขาอย่างไรนะครับปัจจุบันนี้ถ้าถ้าชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีความรู้เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นผมว่าปัจจัยเสี่ยงลดลงได้แน่นอนครับ
โดยเฉพาะเรื่องของดนตรีเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับที่ได้เกาะเกี่ยวเด็กๆอาชีวะนะครับที่มีความสนใจในงานดนตรีเนี่ยมาเป็นเครื่องมือนะครับในการเข้าไปรณรงค์นะครับสร้างความเข้าใจเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงนะครับโดยเราไม่ได้เอาเรื่องของปัญหาเรื่องเหล้าบุหรี่หรือยาเสพติดเนี่ยมาเป็นเมนหลักในการที่จะกำหนดตัวกิจกรรมให้เกิดขึ้นนะครับ
โครงการอาชีวะลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสร้างมากที่สุดเนี่ยก็คือความที่น้องๆที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ย ตระหนักรู้ถึงสามส่วนนะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะโฟกัสที่ส่วนแรกก่อนนั่นคือส่วนของการตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเองนะครับรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญยังไง กับการที่จะมีอนาคตที่ดีการเดินแต่ละก้าวของน้องๆเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญกับการที่จะมีอนาคตที่เขาอยากได้นะครับเช่นการวางแผนการศึกษาการวางแผนสร้างปัจจัยส่งให้สามารถที่จะมีอนาคตที่ดีได้แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะให้น้องๆได้ชวนคิดว่า เมื่อมีอนาคตที่คาดหวังไว้แล้วเนี่ยปัจจัยส่งที่เขาจะเป็นได้เนี่ยคืออะไร แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของปัจจัยเสี่ยง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราพยายามรณรงค์กันมาตลอดหลายปีนี้เหล้าบุหรี่อุบัติเหตุยาเสพติดการพนัน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเพศนะครับ ให้น้องๆได้ชวนคิดว่า เมื่อมีอนาคตที่คาดหวังไว้แล้วเนี่ยปัจจัยส่งที่เขาจะเป็นได้เนี่ยคืออะไร แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของปัจจัยเสี่ยง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราพยายามรณรงค์กันมาตลอดหลายปีนี้เหล้าบุหรี่อุบัติเหตุยาเสพติดการพนัน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเพศนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเขาเข้าใจแล้วก็เห็นถึงคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ยก็อยากชวนเขามารวมกลุ่มนะครับเกิดเป็นโหนดเล็กๆของตัวเองกลุ่มเล็กๆของตัวเองซึ่งช่วยกันดึงกันของเพื่อนแต่ละคนเนี่ยให้มองเห็นถึงคุณค่ากันและกันแล้วก็ชวนทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์
จริง ๆ บางเรื่องเรายังไม่ได้รู้จักตัวเองมากวันนี้ก็รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนวาดฝันตัวเองไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
สำหรับหนูนะคะก็เหมือนได้เจอมิตรภาพใหม่ค่ะ เพราะว่ามาจากคนละ วิทยาลัยกันค่ะ แล้วก็ เหมือนกันค่ะ ได้รู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ค่ะ แล้วก็บางคนจะคิดว่าวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยที่แบบ เด็กร้ายๆอะค่ะ <laughs> แต่ที่จริงแล้วอะค่ะ มันแบบมันไม่ใช่อย่างที่คิดอะค่ะ ก็ต้องเปิดใจลงมาลองค่ะ
ถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องลากจูงและเขาจะทำต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าทุนนั้นจะไม่มากไม่มาย นะครับและมันจะเกิดความยั่งยืนอย่างที่งานของชาวไทยพวนที่เขาทำขึ้นพื้นที่ของชุมชนที่บ้านไทยพวนชาวชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเนี่ยนะครับเขามีวิถีชีวิตมีวัฒนธรรมประเพณีเขาอยากจะสืบสานเขาอยากจะถ่ายทอด มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของช่างยนต์ช่างไฟฟ้าแต่มันเป็นเรื่องของความสามารถพิเศษที่เขาค้นคว้าศึกษามา นำมาเจอกันสองครั้งมาร่วมกันทำนะครับทำสองครั้งแต่น้องๆเขาได้ถ่ายทอดไว้ให้พวกผมได้ทำงานต่อไปถึงจน อี พี ที่เจ็ดเลยนะครับ และก็คงจะต่อไปด้วย
ก็มีแผนแนวทางที่จะสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับที่จะให้น้องๆเยาวชนได้ออกแบบกิจกรรมนะครับที่จะทำในในปีของโครงการต่อไปนะครับไว้แล้วนะครับรวมไปถึง การที่จะจัดเวทีประชุมนะครับในส่วนของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการนะครับได้มากำหนดแผนหรือว่าพัฒนาแนวทางที่จะ ขับเคลื่อนไปในอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งเราก็มีมีแนวทางไว้แล้วครับ
<laughs>